วันนี้ขอถามหน่อยนะคะ เกตสูงกี่เซนติเมตรคะ ทายให้ถูกนะคะ
178เป็นคำตอบสุดท้าย
เอาล่ะคิดว่าน่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 178น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ ใช่
น่าจะเท่าไหร่ฮะ
หนูว่าน่าจะสัก176น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า178เซนติเมตร ไม่เฉลยตรงนี้ไปฟังจากปากพี่ลูกเกดครับผม
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเกดสูงกี่เซนติเมตรโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะแม่
เกดสูง
เท่าไหร่
170
เอ้ย
8 8 8.
และตอนนี้เราต้องนำ2-1จ้า สถานการณ์ค่อนข้างคับขันสำหรับพี่บินและพี่เจี๊ยบเพราะว่า ข้อนี้ต้องตอบให้ได้คะแนนข้อนี้ไปเพื่อตีเสมอแบ่งคนละ 5,000 บาทและคำถามข้อต่อไปของเราเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เพลงซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์ เคยอะไร ใจยอมกับเพลงอะไรไงเราเคยไปโคบไหมเคยไปเล่น TikTok ไหม
เคย มี
เป็นยังไง
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เคยไหมเคยไหมเคยเอาไปเล่น TikTok ไหมคะ
มีบ้างแต่ว่าไม่กล้าลงค่ะตอนนั้นเป็นนางงามอยู่
คำถามของเราคือ ในเพลงซุปเปอร์วาเลนไทน์ มีคำว่าเจน อยู่กี่คำ
เจนนะ
เจนนะ
ก็ทั้งเพลงมันไม่มีใครเลยมันมีอยู่3คนจริงๆ
มีอยู่3คน ฝั่งบิ้นกับพี่เจี๊ยบจะเป็นฝั่งตั้งฮะ ฟังเพลง
ทั้งเพลงเลยนะคะ
มันก็มี
ทั้งเพลงนะทั้งเพลงนะ
เจนค่ะ เจน
ค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบโบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
นุ่นค่ะ
นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่น
มากับโบแล้วก็มากับเจน มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยทั้งเพลงเพลงหนึ่งก็อยู่ประมาณสักเพลงเนี้ยมันความยาวก็อยู่ประมาณสัก
3 นาที
เอาไปตีไป4 นาที
4 นาที
4 นาที
3 รอบ
4 นาทีนะ
มันจะกลับมาร้องอีกไหม
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ มันจะกินเวลาสักประมาณ คำนวณเลยนะมันจะกินอยู่ประมาณสัก ท่อนเนี้ยมันอยู่ประมาณสัก5 วิ
มันไม่ร้องอย่างอื่นเลยเหรอคะ
มันไม่มีอย่างอื่นครับ
มีไหมลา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 มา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 ออกมาเต้นซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์ มาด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 า
มีลาลาลามีลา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 เนี่ย
เคยฟังไหมมันมีอันอื่นด้วยนะ
เคยฟังเต็มเพลงไหมเคยฟังเต็มเพลงไหม
ก็ไม่รู้เห็นมันมีอยู่3 คน
ไม่มีแค่3
เพลงมันยาวนะ
มันยาวแต่มันวนอยู่อย่างนี้แหละ
มันเป็นท่อนฮุก
หนูว่าวนสักหนูว่ากว่ามันจะลันลันลามันก็กินไป2 นาทีกว่าแล้วมันได้แค่3 รอบแหละ
ใช่ไหมอ่ะ
ตอบว่า
ตั้งไว้เลย
กี่เจน
กี่เจน15 เจน
15 เจน
15 เจน15 เจน เอาล่ะ แนทกับธงธงจะต้องตอบว่าคิดว่าคำตอบที่จริงนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าทำไมคิดว่าน้อยกว่าครับ
เขาบอกว่าเขาฟังจนจบเพลงก็มันจะเป็นงานแนะนำตัวมาเรื่อยๆใช่ไหมมันเป็นเนื้อของเขามาใดๆแล้วก็เข้ามาตอนจบเนี่ยตอนเปิดรอบหนึ่งแล้วตอนปิดรอบหนึ่ง
หนูคิดว่ามันน่าจะแค่นั้น
อ๋อ
มันเหมือนแบบเวลานักร้องใช่ไหมคะเราก็ต้องร้องเพลงเพื่อแนะนำตัวก่อนอันนั้น1 step ก็คือมันมี5 เจน
5 เจน
ใช่ไหมโอเค5 เจนแล้วมาให้ หนูหมายความว่า
บาย
หนูก็จะพูดว่าถ้าไม่มากไม่น้อยเนี่ยหนูคิดว่าอะถ้าลำไยก็คือร้องตอนจบด้วย
ลำไยคืออะไร
ลำไยคือถ้าแบบไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่าน้อยค่ะ
มาหมดภาษาเหนือสับกระเทยมาหมด คิดว่าน้อยกว่า15
น้อยกว่านี้คือพลาดแล้วนะ
จังหวะที่จะร้องไอ้คำว่า15ตกคำว่า15
เลยเหลือ14เจนตกไป
ตอบว่าน้อยกว่า15
ใช่ค่ะ
ถ้าน้อยกว่าเป็นคำตอบที่ถูกนะโอ้โหชนะไปเลยได้3 แต้มเป็นผู้ชนะ นำเงินกลับบ้านให้คุณจอยไปอีก 10,000 บาท แต่ถ้ามากกว่า15นะฮะฝั่งนี้ได้คะแนนไปเสมอกัน2-2พี่เจี๊ยบกับบินนะฮะเสมอกัน2-2แบ่งกันคนละ 5,000 บาทจะแบ่งกันหรือว่าคุณจอยจะได้ 10,000 บาทนี้ไป ตอบว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า15และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เฮ้ย มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น
ถ้า15นี่เป็นฝั่งนี้นะถ้า15เป็นฝั่งนี้ได้คะแนนไปนะเสมอกันแบ่งคนละ 5,000 นะ
ไม่หรือว่าน้อยกว่า
5 ครั้งจบ
หรือว่า5แค่นั้นแหละ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เพลงมันมีรอบเดียวเองเหรอ
ร้องเจนุ่นโบรอบเดียว
มันมีเนื้ออย่างอื่นอีกค่ะพี่
เป็นไงหนู
เหมือนเพลงทั่วไปแล้วมีท่อนฮุก
ใช่แต่นี่มันมีนี่ทั้งหมดนี่มีแค่นี้
ท่อนนี้มีท่อนเดียว
แล้วก็ท่อนนี้เดียวเจนค่ะเจนนุ่นโบมาทีเดียวเสร็จแล้วก็ไปนี่เลย
มาลื่นเริงเทิงใจมาเลยจะตึง ไม่เพราะว่าลูกฉันน่ะฟังทั้งวัน
อ๋อนะฮะมันวนมาท่อนนี้แค่ทีเดียวแค่ทีเดียวนะฮะเอาล่ะแล้วจากคำตอบนี้นะฮะทำให้ผู้ชนะนะฮะคือทีมพี่นัทและพี่ธงธง
ดีใจอ่ะ
และทำให้คุณจอยฮะรับไปเลย 10,000 บาท ผ่านไปแล้ว3เกมกับรอบสะสมเงินรางวัลนะฮะคุณหมูน้อยสะสมเงินรางวัลไป 15,000 บาท คุณจอยไม่น้อยนะฮะสะสม 15,000 บาท ก่อนที่จะได้รู้ว่าใครจะได้เข้าไปชิงเงินแสนวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากแรปเปอร์ตัวเอของวงการเขาคนนี้แรปเป็นไฟแรปทีไรถึงใจทุกทีวันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากเรากันถึงที่นี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับโต้ง 2P
One two one two ผมขอมอบเพลงนี้กับทุกคนที่กำลังสู้กับตัวเองแล้วก็สู้กับในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา Listen ผมมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ถามตัวเองว่าชีวิตที่เกิดมาต้องรอต้องการอะไรยังอยู่ในเมืองที่ daytime and night มีฝันยังคงต้องตามต่อไปอีกไม่นานก็คงจะถึงวัน When the time is right ตั้งแต่เด็กจนโตต้องหัดเสียไม่ค่อยพอไม่รู้จะยากเท่าไรลำบากแค่ไหน but I want it all บอกตัวเองต้องสู้ไหวถึงไม่แรงก็ไปต่อมึงไม่ต้องเอาชนะใครแค่มึงชนะแต่เองก็พอ I'm go ball ball till I fall ทุกวัน hustle hard มันวัดกันบนตะบาพวกกูเริ่มมาจาก start เองไปที่ดวงดาวแล้วกูแลกตามมอถ้ามึงอย่าถามกูแล้วว่าหานั่นคือเรื่องราวขอช่วยจะตามมากับตัวเองที่ล้มตะลุกเฮียยังไม่ได้ลุกทำให้คนต้องหยุดดู No limit the attitude man you gotta push ใครที่ไหนจะหยุดกูรอเกิดมาแค่เพียงแค่ครั้งเดียววันแล้วชุดนี้ we keep it move สู้ทุกวันมันไม่มีเดียวใช้รามก็คิวมันเป็นอาวุธบางคน salute this hustle you know this hustle Me and my crew we take it to another level ไม่หันหลังกลับ hold me do or die Keep my head up I can touch the sky Fly
อีกนานบนไปบนฟากฟ้า เมื่อไรจะเจอในสิ่งที่ตามหา ความรักเชื่อมั่นและศรัทธา บอกตัวเองวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน ถึงล้มแล้วต้องลุกขึ้นใหม่ไม่ว่าหนทางนั้นจะไกลแสนไกล ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ให้รู้เอาไว้อย่า play no games No games
ไม่รู้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
No games
อยากให้พวกเราสู้ไปด้วยกัน Break it down like this.
I ain't play no games.
Number 2 3 4 This is how we roll. เริ่มมาจาก free show วันนี้กูเป็นเชนโดมอู้ได้ยินเสียงคนตะโกนสู้เกมนี้พวกกู control you. Now what you gonna do? Now what you gonna do? พวกกูเป็นแดดดันแดด Put some on the map แล้วก็ไปที่บัลลังก์เมฆอุ celebrate บัลลังก์แบบ your heart back. No I ain't play no game บอกไปเลยกูไม่เล่นพวกมึงแค่มาได้แต่เล่นเล่นติดอยู่ตรงที่พวกมึงไม่แม่น100% Yeah กู represent นี่ต้องเงียบกันเส้นนะดูมาเด้งทุกๆเกมที่เล่น We ain't play no games no.
และเพลงต่อไปไปเจอกับน้องมาชา Make some noise. Hey
Woo! Break it down, break it down like smooth it up.
เธอฉันไปที่ฉันพบเธอ Wanna come a little closer จากที่ยังไม่มีใคร Yeah, I can make you feel right ทุกคนจะใครมากมาย But you know that I don't mind. Baby, just take a chance อย่าเลยอย่าปล่อยให้เป็นแค่ฝันแต่อันที่จริงฉันก็เหงาเหมือนกัน ก็ไม่ได้จะพุ่งมาเท่าไร แต่ก็คงจะดีถ้าเราได้ใกล้กัน If you want me ไม่ต้องคิดให้มากมาย Just swipe swipe ฉันเอาไว้ วันพรุ่งนี้เป็นไงค่อยว่ากัน
Let's go.
Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ
Come on.
บอกถ้าเธอคิดเหมือนกัน อย่าปล่อยมือให้ฉันลอยหายไป Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ แค่เราได้ลองรู้จักกัน Then you can do whatever you like.
Go, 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 Go. I said, yeah, and you know what I like. จะแค่อยากจะรู้ที่อยากลองดูไหมให้ go swipe, swipe, swipe. ชอบที่เธอ slide, fly, fly like damn. I'm in love with your body. ถ้าเธอไม่ไหวก็แค่นอนเนี่ยผมต้อง sorry ที่ไม่เคย sorry บอกแม่เธอว่า don't worry. Let's get lost tonight. แค่คุยกันก่อนบอกมาเลยได้ไหมจะเอาไง
ก็รู้ว่าอีกไม่นานฉันคงต้องไป So look into my eyes เพื่อว่าเธอจะเห็นความรู้สึกที่ฉันมี And if you can see
Bring it back.
อย่
One, two, let's go.
Swipe, swipe to your right.
Alright.
Swipe, swipe ที่หัวใจ
Let's go.
ปล่อยเธอจากแค่นั้นกันอย่าปล่อยมือให้ฉันลอยหายไป Swipe, swipe to your right.
Now bring it back,
Swipe, swipe ที่หัวใจ
Know what you say,
แค่เราได้ลองรู้จักกัน then you can do whatever you like. Yeah.
Much house in the house.
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเพลงใหม่มาฝากกันด้วยเพลง No Game กับ Swipe เมื่อกี้พี่ธงเมื่อกี้บอกว่าขอเสียงปรบมือให้น้องสาวผมหน่อยมาช้าเมฆซับน้อยเขาฟังเป็นเมฆสูงเนินฮะเขาบอกเฮ้ยคนโคราชปะวะ ดีใจได้เจอคนโคราช
พี่ได้ยินเป็นเมฆสูงเนิน
เมฆซับน้อยส่งเสียงหน่อยนะ
โอเค
พี่เจี๊ยบครับ
ครับผม
วิญญาณกลับมาอยู่กับตัวยังครับพี่
กลับมาแล้วฮะ
กลับมาแล้ว
ตอนแรกก็ล่องลอยไปพักนึงแต่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
น้องมัจฉาอยู่ตรงนี้นะฮะ
เป็นคน
อันนี้มัจฉาอะไรนะเมฆสูงเนินอันนี้โต้งหวดกระโทก
ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ฟังแล้วเล้าใจมาก
เอาอยากให้แนะนำน้องสาวคนนี้หน่อย
ครับก็น้องมัจฉานะครับวันนี้มีเพลงใหม่นะครับ Swipe ที่ผมร่วมเขียนเนื้อแรปแล้วก็แรปด้วยนะครับ Produced by Nino แล้วก็ The Boy Way
เย้
เพิ่งออกวันนี้เลยนะคะ
เพิ่ง
วันนี้เลย
วันนี้ค่ะ
เพิ่งออกวันนี้เลยตอนเที่ยงที่ผ่านมาอ๋อเขาบอกว่าสองคนนี้สนิทกันด้วย
ใช่
ในวงการนางแบบถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเขาฮอตมากเลยนะคะในวงการนางแบบค่ะ
ฮอตยังไงฮอตยังไงบ้าง
ก็แบบวันหนึ่งคือไม่ว่างเลยค่ะมีคิวยาวมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
เขานี่ถือว่าเขาผันตัวนะคะมาเป็นนักร้องแล้วก็เป็นแล้วก็เต้นด้วยถือว่าแบบทำได้ดีมากค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมทั้งการร้องการเต้น
ใช่ค่ะที่จริงชอบตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่าพอดีว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีโอกาสทำแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วค่ะก็ happy มากๆค่ะ
happy นะ
ตอนนี้ติดตามผลงานได้ที่ไหนคะทั้งสองคน
ค่ะ
มัจฉา
ก็MV ใหม่นะคะเพลง Swipe ก็ออกแล้วสามารถชมเราสองคนได้ใน MV นะคะก็สามารถดูได้ที่ YouTube Channel ของ Official White Music ค่ะแล้วก็ตอนนี้เพลงก็ออกทุกแพลตฟอร์มแล้วค่ะ
ครบทุกแพลตฟอร์มแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วเพลงของพี่โต้งล่ะครับผม
ผมก็ Play No Games นะครับก็เขาเป็นเพลงที่ให้กำลังใจนะครับสำหรับในปี2ปีที่ผ่านมาด้วยที่เราเจออะไรกันที่เราไม่รู้ว่าจะข้างหน้าจะเป็นยังไงก็เลยเหมือนให้กำลังให้เพลงนี้เป็นแทนกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ให้คนรอบข้างด้วยว่าอย่างน้อยเราสู้ไปด้วยกันนะครับก็เพลงนี้ถ้าทำกับ Free Fire นะครับโปรเจกต์ Free Fire Play No Games ก็ดูในเราใน YouTube Channel 2P Southside
ติดตามกันได้กับสองบทเพลงใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่โต้งและน้องมัจฉาขอบคุณ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้า
ไปฟังกันได้
ไปฟังกันได้ไปฟังกันได้เลยช่วงหน้าเรากลับมาดูกันว่าใครจะได้แสนกลับไปบ้านนอนฝันสักครู่เดียวฮะกับดาราพารวย เกมนี้ไม่ใช่เกมเพื่อสะสมเงินรางวัลอีกต่อไปแต่เพื่อหาหนึ่งคนที่จะเข้าไปชิง 100,000 บาท กติกาง่ายๆเดี๋ยวจะได้ฟังคำใบ้จากพี่อ้อมนะฮะหลังจากนั้นจะมีภาพดาราปริศนาขึ้นมาจิ๊กซอว์เปิดทีละตัวทีละตัวทีละตัวรู้ว่าเป็นใครกดเพื่อตอบทันทีถ้าตอบถูกได้คะแนนในข้อนั้นไปถ้าตอบผิดอีกฝั่งหนึ่งจะมีสิทธิ์ดูภาพจิ๊กซอว์ที่เหลือหนึ่งครึ่งหนึ่งของที่เหลือนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ตอบเช่นเดียวกัน ใครทำได้2ภาพก่อน ทีมนั้นพาคนทางบ้านเข้าไปชิง 100,000 บาทจ้า
พร้อมแล้วคำใบ้คำแรกนักบิด
นักบิด จิ๊กซอว์ไป นักบิด
นักบิด
บิดบิดเหมือนลูกบิดแน่เลย
ไล่คิวมาแล้ว
โอ้ยดูไม่รู้
โอ้ยดูไม่ออกเลย
ใครเป็นนักบิดบ้าง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมา น่าจะเป็นนักบิดจริงฮะโดนลมหน้าผากกว้างเลยนะฮะ เอา
รู้ยัง
ผมขอตอบก่อนกันแล้วกัน
ตอบแล้วต้องถูกนะเอาวงการนักบิดเหมือนกัน
ใช่ฮะ
นี่คือใครฮะ
ผมว่าใกล้ตัวพวกเราที่สุดนะฮะถ้าเป็นนักบิดก็คงจะเป็นคุณโตโน่
โตโน่
ตอนแรกหนูคิดว่าพี่โน่เหมือนกันแต่ว่าพี่โน่เขาจะผิวแทนกว่านี้แล้วเขาจะไม่มีไฝตรงคิ้วด้วย
แล้วก็ตาน่าจะชั้นเดียว
ใช่
โตโน่
มันเหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหน
ก็เราคิดถึงนักบิดไงนักบิดก็จะไม่มีใครคนใกล้เคียงที่สุดก็คือโตโน่
อ๋อคิดเอาจากวงการนักบิด
ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันน่าจะเป็นนักบิดจากมอเตอร์ไซค์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็น คิดว่าโตโน่ถ้าโตโน่ถูกได้คะแนนข้อนี้ไปขึ้นนำไปก่อนถ้าผิดเขาจะมีโอกาสดูจิ๊กซอว์ครึ่งหนึ่งที่เหลือฮะและโตโน่เป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
จำชื่อเขาไม่ได้กูเนี่ย
แนทและพี่ธงธงมีโอกาสได้ดูจิ๊กซอว์ครึ่งหนึ่งของที่เหลือฮะไปครับ
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ไงชื่อโดนัท
ไม่ใช่ชื่อโดนัท
ใครอ่ะ
พี่รักเจ้าทุยอยู่ไหน
เขาเดเลนเดอร์
ปีเตอร์คอป
ปีเตอร์คอปเดเรนโด
ใช่เจ้าทุยอยู่ไหน
เจ้าทุยอยู่ไหน
ดูจากอะไรดูจากอะไร
ดูจากอะไรคะ
ดูจากอะไรถามเราอะ ดูจากปากดูจากปาก
ไม่รู้ตั้งแต่เราพี่เจี๊ยบตอบไม่ได้แล้วหนูรู้แล้วว่าใคร
รู้แล้วว่าใคร
นึกชื่อไม่ออก
นึกชื่อไม่ออกปีเตอร์คอปเดเรนดอล
ใช่
ถ้าถูกต้องออกนำไปก่อนเลยฮะ1คะแนนจ่อรอพาคุณจอยเข้าไปชิง 100,000 บาทปีเตอร์คอปเดเรนดอลเป็นคำตอบที่ โอ้ย ถูกต้อง ถูกต้อง
ได้ไปแล้วหนึ่งภาพ
หนึ่งภาพนะฮะถ้าได้อีกภาพเดียวคุณจอยก็ไปชิง 100,000 บาททันทีพี่เจี๊ยบ
ครับ
อย่าลั่นอย่าลั่นดิอย่าลั่นดิ พี่เจี๊ยบ
พ่อหนูเขาเป็นนักรบค่ะ
อะไรนะ
เป็นนักรบ
เป็นนักรบ
มั่นใจต้องฟันเลย
มั่นใจต้องฟันเลย อันนี้
โอกาสนั้นอาจจะไม่ได้ฟันก็ได้
อ๋อยังพูดถึงเนื้อง่ายอยู่
ใช่ฮะ
แล้วเป็นไงล่ะ
พลาดครับ
เอาล่ะตั้งสติดีๆนะครับข้อต่อไป
<laughs>
ข้อต่อไปนะคะคำใบ้คือ เชฟตัวจริง
จิ๊กซอว์ไปฮะ
อุ้ยตำหูจบแล้วกลัว เลยรู้เลย
มั่นใจยังมั่นใจยังมั่นใจค่อยกดมั่นใจค่อยกดมั่นใจค่อยกดเอากด
เฮ้ยหนูเล่นละครกับพี่เขา
เล่นเรื่องอะไร
หน้ากากแก้วค่ะ
พี่รู้
เขาเล่นเป็นแม่หนูในเรื่องค่ะ
เขาเล่นเป็นแม่หนูด้วย
ใช่ เขาคือ
ทำไมเขาถึงเป็นเชฟตัวจริง
เพราะว่าอะไร
เขาเป็นพิธีกรรายการเชฟ
จะตอบว่าเขาคนนี้
พี่ป๊อกปิยธิดา มุสเตอร์ค่ะ
ใช่พี่ก็เห็นปากพี่ก็ว่าต้องใช่พี่จำตังหูได้ตังหูคู่นี้เจอบ่อยมาก
แหม
เก่งขึ้นมาเชียว
เก่งขึ้นมาเชียร์
ถ้าป๊อกปิยธิดาเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้2ข้อทันทีคุณจอยเข้าไปชิง 100,000 บาทนะ แต่ถ้าผิดทางฝั่งนั้นจะดูจิ๊กซอว์อีกครึ่งหนึ่งซึ่งจำนวนเยอะมากเหลือจำนวนเยอะมากเขาจะได้ดูเยอะมากเลยทีเดียว
ขอให้ไม่ใช่
หนูมั่นใจ
ขอให้พลาด
และป๊อกปิยธิดาเป็นคำตอบที่ ยังไง จบตรงนี้เหลือโอกาสจะเป็นของบินและพี่เจี๊ยบ ป๊อกปิยธิดาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง คุณจอยเข้าไปชิง 100,000 บาทจ้า
พี่ป๊อกเนี่ยเขาเป็นเชฟแล้วเขาเป็นแบบไม่ได้เป็นแค่พิธีกรอย่างเดียวนะเขาไปเรียนที่เรือกอร์ดองเบลอมาด้วย แล้วก็ได้เหรียญทอง
ว้าว
ได้ไปเรียนที่นั่นแล้วก็เก่งมากได้เหรียญทอง
อ๋อพอเขามาทำงานเขาจะได้อธิบายจริงๆว่าทำอะไรลงไป
เขาก็รู้จริงๆว่าวิธีการทำอาหารเนี่ยมันทำยังไง
อ๋อ โอเคแล้วคุณจอยก็ไปชิง 100,000 บาทจ้า
ไม่พูดมากไม่พูดมาก
ไม่พูดมาก
แต่พูดตลอดเทปเลย
เราไม่พูดมาก
เรายังไม่หยุดพูดเลย
คุณหมูน้อยเป็นไงบ้างวันนี้ได้มา
สนุกค่ะ
สนุกนะ
น้ำตาไหลไปด้วย
ลุ้นไปด้วยลุ้นไปด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะจากเป้าหมายในการนำเงินไปเปิดร้านนมปั่นให้น้องนะฮะรับเงินกลับบ้านไป 15,000 บาทจ้า
โอเคอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจอยจะสามารถคว้า 100,000 บาทได้หรือไม่กับตู้พารวย คุณจอยครับนี่คือตู้พารวยทั้ง5ตู้ของเรานะฮะใน5ตู้นี้มีเงิน 5,000 อยู่2ตู้มี 10,000 อยู่ตู้หนึ่ง 15,000 บาท1ตู้และ1ตู้เป็นแจ็คพอตของเรามูลค่า 100,000 บาทเลือก1จาก5ตู้และหวังว่าจะโชคดีถ้าโชคดีรับไปเลยฮะแจ็คพอตมูลค่า 100,000 บาท
ก่อนที่คุณจอยจะเลือกนะคะเดี๋ยวมาถามดาราพารวยทั้ง4ท่านถ้าเป็นเขานี่จะเลือกตู้ไหนกันบ้างทางนี้ก่อนเลยน้องแนทถ้าเป็นน้องแนทน้องแนทจะเลือกตู้ไหนระหว่าง1ถึง5คะ
หนูเลือกตู้ที่2ค่ะ
ตู้2
มีเหตุผลเลยไหมคะหรือว่าเราชอบ
หนูยังไม่มีเหตุผลตอนนี้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าหนูอาจจะมีค่ะ
โอเคพี่ทองนะคะ
พี่เลือกตู้หนึ่งก็ได้
ตู้หนึ่ง
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่เจี๊ยบ
เอาเป็นตู้5กันแล้วกัน
ตู้5
น่าจะวางไว้สุดท้าย
บินเลือกวันเกิดตัวเองเบอร์4
เบอร์4
เอาล่ะตอนนี้คุณจอย
พี่จอยเลือกอะไรคะ
จะฟังความคิดเห็นของเขาแล้วเอามาตัดสินใจก็ได้หรือจะเชื่อตัวเองก็ได้ตู้1ถึงตู้5เลือกตู้ไหนดีครับตัดสินใจดีๆฮะนี่คือโอกาสคว้า 100,000 บาทเลือกตู้หมายเลข
4
4จ้าตามน้องบิน
ตามบินเหรอคะหรือว่าเราเลือก
อยู่ค่ะเพราะว่าเกิดวันที่14
อ๋อเกิดวันที่14
เอาล่ะตอนนี้
หมายเลข4
หมายเลข4พี่จอยเลือกเหมือนน้องบินนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันทีละตู้ดูกันว่าตู้ไหนบ้างนะฮะเราไล่เลยไหม
ยังไงเอา
เราเริ่มจากตู้ไกลตัวก่อนตู้ไกลตัวที่ไม่มีใครเลือกก่อน
อ๋อเบอร์3
แล้วตู้หมายเลข3มีอยู่5,000นะมีอยู่5,000 บาทเอาล่ะ
ตู้ไหนต่อดีอ่ะ
ขอไปตู้หมายเลข2ก่อนจากน้องแนท
น้องแนท
น้องแนทมีอยู่หมายเลข2มีอยู่10,000 บาท
แล้วก็ของพี่ธง
พี่ธงเลยไล่มาและพี่ธงเลือกตู้หมายเลข1หมายเลข1มีอยู่5,000 บาท
ทีนี้ เหลือตู้
15,000 บาท
15,000 บาทกับ
ตู้ 100,000
100,000 ทีนี้ตู้นี้ของคุณจอย
ที่ถูกเลือกไว้
ตู้นี้ของพี่เจี๊ยบนะ
เอาล่ะคุณจอยครับตู้หมายเลข4ที่คุณเลือกไว้มันอาจจะเป็น 100,000 หรืออาจจะเป็น 15,000 บาทก็ได้ เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมเรามีข้อเสนอ
ค่ะข้อเสนอมาเลยค่ะ ทางนี้เป็นคนพาเข้ามา
น้องแนทเลือก
ให้แนทเลือกเลย
1 ใน 5 ซองนี้เลือกมา
เลือกเยอะๆเลย
โอ้โหโอ้โห
กลับบ้านนอนหลับสบาย
กลับบ้านหลับเป็นตายเชื่อ เอางี้ไหม
ทั้งคู่ด้วย
เปิดตู้มามันอาจจะเป็น 15,000 ก็ได้หรืออาจจะเป็นแสนก็ได้ยังไม่มีอะไรแน่นอนเอาของชัวร์ๆในซองนี้ไหมถ้าไม่เปิดตู้
รับไปเลย
เงินจำนวนนี้ไปครอบครองข้อเสนอของเราอยู่ที่ 30,000 บาท ตอนนี้สะสมไปแล้ว 15,000 บาท บวกกับ 30,000 บาทข้อเสนอของเราตอนนี้รับกลับบ้านไปเลยจังหวะนี้เลย 45,000 บาท
100,000แล้วนะ
เกือบครึ่งแสนแล้วเป้าหมายคือการนำไปซื้อเต็นท์เปิดร้านที่หน้าบ้านถูกต้องไหมฮะใช้เงินทุนเท่าไหร่
10,000ค่ะ
ถ้ารับจำนวนนี้กลับบ้านไปตอนนี้ 45,000 บาทถ้าเปิดตู้มีโอกาสได้ทั้งแสนหรืออาจจะเป็น 15,000 ก็ได้เปิดตู้หรือไม่เปิดครับ
คิดดีๆคิดดีๆคิด
45,000 แล้วนะ
45,000 อยู่ในมือตอนนี้แล้วชัวร์ๆ 45,000 อยู่ตอนนี้แล้วชัวร์ๆถ้าเปิดเจอ 15,000 อาจจะกลายเป็น 30,000 ยอดรวม เปิดหรือไม่เปิดครับ
เปิด
เปิดตู้จ้า
อะไร โอ๊ยนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสได้แสนเหรอ
หรืออาจจะเป็น 15,000 ก็ได้
พี่ขอ 5,000 นะ
นะครับ เอาไปปลูกบ้านครับผม
เยอะมากแล้วนะ
เยอะมากแล้วแต่เลือกจะปฏิเสธไปนะฮะมาลุ้นแสนกัน และตู้หมายเลข4มีเงินอยู่ ตัดสินใจถูกหรือไม่ในการทิ้งข้อเสนอ 30,000 บาทไป จะได้ 100,000 บาทไปครอบครองหรือเปล่า ตู้หมายเลข4มีเงินอยู่
100,000
เท่าไหร่
แสน
เท่าไหร่
แสนแน่นอน
100,000 ไปเลย
100,000 ไปเลย
จะได้เฮกันทั่วประเทศหรือเปล่าภายในกี่ปีโย 15,000 บาท นั่นหมายความว่าจานเจี๊ยบผมจานเจี๊ยบผม
ครับ
จานเจี๊ยบจัดไปเลยฮะ
ขอบคุณมาก
100,000 บาท
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้เสียดายมาก
แต่มาวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จตามเป้าหมายนะฮะได้เงินไปเขาเรียกทำเต็นท์ให้กับที่ร้านนะครับผมรวมจากรอบแรกได้ 15,000 บาทรอบนี้ได้อีก 15,000 บาทรับเงินกลับบ้าน 30,000 บาทจ้า เป็นไงคุณจอยวันนี้ได้มาเจอ
รู้สึกยังไง
นางงามที่เรารักและประทับใจ
ประทับใจค่ะวันนี้น้องแบบเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างที่ว่าน้องยิ่งสนุกกว่าพี่เมย์ยิ่งรักเข้าไปอีกค่ะทั้งพี่ธงธงด้วยนะคะจะติดตามผลงานต่อไปค่ะแล้วสำหรับ ก็ถึงไม่ได้แสนแต่ได้แค่จำนวนนี้ก็คุ้มแล้วค่ะที่ได้มาเจอทั้งคู่ด้วยขอบคุณรายการขอบคุณดาราทุกคนด้วยนะคะขอบคุณ
คุณจอยเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ดาราพารวยทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่มามอบเงินให้กับพี่จอยทุกคนเลยแหละนี่ทางนี้นะคะน้องแนทพี่ธงธงน้องบินแล้วก็พี่เจี๊ยบค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะฝากคุณผู้ชมด้วยนะตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิดระลอกใหม่อยู่นะฮะอย่าลืมเว้นระยะห่างใส่หน้ากากให้ดีแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆแล้วกันเป็นห่วงทุกคนนะฮะและทุกวันอาทิตย์มาเจอกันแบบนี้กับบรรยากาศอันน่าประทับใจนะ
เวลา
11 โมงวันอาทิตย์ช่องวัน31กับดาราพารวย